เป้าหมายของการ ปฏิบัติธรรม หรือการเจริญสติเนี่ย เป้าหมายสูงสุดก็คือ ความพ้นทุกข์ อันนี้คือเป้าหมายสำคัญทุกชีวิตจะต้องทำตรงนี้ เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยยังมีความทุกข์อยู่ แต่ว่าก่อนที่จะปฏิบัติธรรมก่อนที่จะเจริญสติเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องวิธีการปฏิบัติ ซึ่งบางคนอาจจะปฏิบัติมามากแล้ว ที่อาจจะเทียบเคียงไม่ได้ว่า เราทำถูกต้องหรือเปล่า หรืออาจจะเพิ่งเริ่มต้น หรืออาจจะกำลังฝึกฝนอยู่ในชีวิตประจำวัน อันนี้ก็ทดสอบดูได้ ว่าเราทำถูกต้องหรือเปล่า ความถูกต้องนี่แหละ ตัวเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าเราเริ่มต้นผิดแล้ว ก็จะทำผิดไปตลอดสาย เหมือนอย่างกับติดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดเดียวเท่านั้นเอง ทั้งหมดก็มักจะติดผิดไปด้วย เราต้องมาทำให้ถูก ต้องมาทำความเข้าใจคือทำให้เป็นซะก่อน เมื่อเราทำเป็นแล้วเนี่ย เราจะไปทำที่ไหนก็ได้ เราจะไปปฏิบัติที่ไหนก็ได้ทุกที่ เมื่อเรา ฝึกเขียนกอไก่ เราเขียนให้เป็น เขียนให้ชำนาญ เราก็จะไปเขียนกอไก่ที่ไหนก็ได้ การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน ให้เรามาเริ่มต้นให้ถูกต้อง โดยเฉพาะเรื่องการ ทำความรู้สึกตัว การเจริญสติ ในอิริยาบถต่างๆ มีคำอยู่สองคำ ที่ เราต้องมาทำความเข้าใจ คือคำว่า รู้สึก กับคำว่าตัว ถ้ารวมกันเรียกว่าทำความรู้สึกตัวหรือการเจริญสตินั่นแหละ รู้สึกนี่ เป็นเรื่องของสติ เรามีไหม แล้วก็อีกคำหนึ่งคำว่าตัว ตัวนี้เป็นเรื่องของกาย กับจิตเนี่ยเป็นตัว เห็นไหม สองอย่างเนี่ย เพราะฉะนั้นการทำความรู้สึกตัวเนี่ย ก็เป็นเรื่องของสติกับกายกับจิตเท่านั้นนะ ถ้าเรามีความรู้ตัว มีกายมีจิตมีปัจจุบัน ถือว่าเราได้ทำถูกต้องแล้วปัจจุบันก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เฉพาะหน้า อันนี้คือปัจจุบัน อย่างเช่นการเคลื่อนไหวของกาย กายที่กำลังเคลื่อนไหวอันนี้เป็นปัจจุบัน และเรามีสติรู้ ขณะที่กำลังเคลื่อนไหว จะมีสามอย่างประกอบกันเลย มีสติ มีกายที่เคลื่อนไหว และก็มีปัจจุบัน ตรงนี้แหละ ถือว่าเรา ระลึกรู้ถูกต้องแล้ว เจริญสติถูกต้องแล้ว เราจะรู้ที่กาย หรือรู้ที่ความคิดก็ได้ อย่างเช่นความคิดเกิดขึ้น คิดอะไรก็ตามที่มันปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ย อันนั้นเป็นอารมณ์ปัจจุบัน แต่ถ้าเรามีสติรู้ทันขณะคิด ว่ากำลังคิดอะไร เนี่ยเป็นปัจจุบันเนี่ย แสดงว่าเราเจริญสติเป็นแล้วต้องแล้ว สติเนี่ยจะรู้เฉยๆ ไม่มีการปรุงแต่งอะไร รู้เฉยๆสักแต่ว่ารู้ เช่นเกิดเวทนาเนี่ยทุกคนย่อมมีทุกขเวทนานี่เห็นได้ชัดเลย ความปวดความเมื่อย อันนั้นคือภาวะที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ในร่างกายเรา ถ้าเรามีสติรู้ทันว่าอ๋อนี่เป็นเวทนานะ รู้ว่าเป็นเวทนา เป็นอารมณ์ปัจจุบัน แต่ว่าเราต้องวางจิตวางใจไว้ว่า ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องกดข่ม ไม่ต้องอยากให้เขาหาย ให้แค่รู้เฉยๆ เวทนาจะหายหรือไม่หายนั้น ต้องแล้วแต่เขา แล้วแต่เวทนาครับ อันนี้ ใจเราจะเป็นกลางๆรู้แบบไม่มีอคติ มันหายไปก็รู้ มันไม่หายเราก็รู้ อันนี้ถือว่าเรา เจริญสติเป็นแล้ว เพราะว่าอย่างนี้แหละ ที่เราควรจะ ฝึกเอาไว้ เราจะเห็นว่า สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นขณะที่ปฏิบัติ จะมีอยู่สองอย่าง คือ มีสิ่งที่ถูกรู้ หรือสิ่งที่มาให้รู้เนี่ย จะเป็นกายที่เคลื่อนไหวก็ดี ลมหายใจก็ดี หรือทุกขเวทนาก็ดีความคิดก็ดี อันนี้คือสิ่งที่ ถูกรู้ และอีกสภาวะธรรมหนึ่งก็คือ สติที่เข้าไปรู้ สองอย่างในชีวิตของเราเนี่ย มีสิ่งที่ถูกรู้ กับผู้ที่เข้าไปรู้ ถ้าเราเห็นตรงนี้แล้วก็ ถือว่าปฏิบัติถูกต้องแล้ว มีปัจจุบันขณะ และที่เราต้องสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือจิตใจเรา ขณะที่เรา ระลึกรู้ตามเนี่ยรู้สึกตัวอยู่เนี่ย ใจเราเป็นอย่างไร ถ้าเป็นปกติสบายๆแล้วก็ อันนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติที่ เป็นทางสายกลาง แต่ถ้าใจเรายังหงุดหงิด ยังอยากอย่างงู้นไม่อยากอย่างนี้แล้วก็ยังไม่เป็นกลาง ยังไม่ถูกต้อง อันนี้เราสำรวจดูได้เลย มีสติ มีสิ่งที่มาให้สติรู้ แล้วก็มีปัจจุบัน แล้วจิตจะเป็นกลางๆสี่อย่างเป็นสภาวะธรรมเนี่ย เรามีอย่างนี้ไหม เนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่วัดได้ การปฏิบัติเนี่ย ถ้าใจเรายังเป็นทุกข์อยู่เนี่ย แสดงว่าเรายังทำไม่ถูกต้อง เรายังมีความอยาก แอบแฝงอยู่ ยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ สังเกตดูใจเราได้ ทุกครั้งที่ใจเรามีความทุกข์ที่ใจเรามีปัญหาเนี่ย แสดงว่าเรามีความต้องการอะไรสักอย่างหนึ่ง อยากให้เขา เป็นอย่างนั้นอยากเขาเป็นอย่างนี้ อยากให้ได้ดังใจเรา อย่างเช่นว่า เราอยากให้เขาเป็นคนดี ไม่อยากให้เขาทำอย่างนั้น อันนี้เป็นความอยาก เป็นความอยากที่ดีนะ คือปรารถนาดี อันนั้นถูกต้องแล้ว แต่มันผิดอยู่ที่ว่าเรามีความยึดมั่นถือมั่น ว่าเขาจะต้องเป็นไปอย่างที่เราอยากเราไม่ได้ดูใจเราใช่ไหม ต้องการให้เขาเป็นไปที่ใจเราอยาก เรายึดติดในความรู้สึกแบบนี้ ใจเราจึงเป็นทุกข์ ทุกครั้งที่เรามีความทุกข์เนี่ยจะต้องมีความอยากแล้วก็มีความยึดมั่นถือมั่น จะต้องเป็นไปตามที่เราอยาก นี่แหละมันจึงเป็นความทุกข์ ภายในจิตใจของเรา ซึ่งสิ่งที่เรา ต้องการปรารถนานั้น อันนั้นดีแล้ว แต่ว่าผลนั้นไม่จำเป็นจะต้องได้อย่างใจที่เราปรารถนา เรารู้ตรงนี้แล้วก็เราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นได้การเจริญสติก็เหมือนกัน เมื่อเรารู้สึกตัวดูอยู่เนี่ย ถ้าเราอยากให้มันสงบ ไม่อยากให้มันคิด อยากให้รู้ธรรมะอยากพ้นทุกข์เนี่ย ตรงนี้แหละใจเรามัน จะไม่ปกติละ มันจะเป็นทุกข์เนื่องจากการปฏิบัติ เพราะเรามีความยึดมั่นถือมั่น แอบแฝงอยู่ภายในจิตใจ ใจจึงไม่ว่างไม่เบา เพราะฉะนั้นความทุกข์ก็ดี ความยึดมั่นถือมั่นก็ดี อันนี้เป็นเรื่องของกิเลส เป็นเรื่องของความ ยึดมั่นถือมั่นทั้งนั้น นะ แต่ว่าสติหรือความรู้สึกตัวเนี่ย เป็นเรื่องความสบายสบาย ปลอดโปร่ง เป็นเรื่องความปล่อยวาง เพราะว่าเป็นเพียงแค่ รู้เฉยๆ สติแค่รู้เฉยๆอันนี้แหละคือหลักสำคัญคือสติรู้เฉยๆไม่มีการต่อเติม หรือมีความเห็นอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องใช้ความคิด ไม่ต้องใช้ความจำ แค่สัมผัสรู้เฉยๆว่ากายเนี่ย เขาแสดงอาการอะไรออกมาเราก็รู้ เป็นเรื่องของกาย จิต หรือความคิดเขาแสดงอาการอะไรออกมาเนี่ย สติก็แค่รู้ ในอาการของเขา ทำหน้าที่แค่รู้เฉยๆ แค่เพียงเรารู้เฉยๆนะท่านผู้ฟัง ก็มีความปล่อยวางอยู่ในตัวแล้ว ไม่ต้องไปคิดปล่อยวาง แค่รู้เฉยๆก็มีการปล่อยวางในตัว ส่วนปัญหาบางอย่างเนี่ย ที่เราจะต้องไปแก้ไข จำเป็นต้องไปแก้ไขเราก็แก้ไขไป ด้วยความรู้ตัว แต่ถ้าไม่จำเป็นเราก็ต้องปล่อยให้ผ่านไป ถ้าเรามีการปล่อยวางอยู่ในตัว ความทุกข์เนี่ย มีสาเหตุจากความยึดมั่นถือมั่น แบกโลก แต่เรื่องของความสบายสะดวกสบายแล้วก็เป็นเรื่องของสติ เป็นเรื่องความปล่อยวาง การปฏิบัติธรรมทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องมีความรู้สึกตัวนำหน้า และตามด้วยความปล่อยวาง